จากวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่งแรงสั่นสะเทือนถึงภาคท่องเที่ยวเต็มๆ ลดลง 5% จากสัปดาห์ก่อน และร่วงถึง 18% เมื่อเทียบปีก่อน โดยตลาดอาเซียนหนักสุด อย่างกัมพูชาค่ะ ลด 89% เวียดนาม 53% ลาว 48% และจีนจากเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือลดถึง 40% แต่ในอีกมุมค่ะ ยังมีตลาดที่ขยายตัว เช่น อินเดียพุ่ง 16% อิสราเอล 53% และหลายประเทศยุโรปยังโตต่อเนื่อง ด้านฐาปนีย์ผู้ว่าการททท. ย้ำว่า ความปลอดภัยคือหัวใจสำคัญต่อการตัดสินใจเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติ จึงต้องเร่งสื่อสารเชิงรุก กู้ภาพลักษณ์ และสร้างความเชื่อมั่นให้ทันก่อนเข้าสู่ไฮซีซั่นปลายปีค่ะ และนี่คือภาพของผู้นำที่ไม่เพียงติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดเท่านั้นค่ะ แต่พร้อมลงมือทันที เพื่อให้การท่องเที่ยวไทยยังคงเป็นเครื่องจักรหลักของเศรษฐกิจ และรักษาความหวังของประเทศเอาไว้